Kimetsu No Yaiba Yuukaku Hen หรือในชื่อภาษาไทย ดาบพิฆาตอสูร ย่านเริงรมย์ หนึ่งในอนิเมะที่ผมอยากรีวิวน้อยที่สุด เพราะถ้าเกิดผมต้องรีวิวมันนั่นหมายความว่าผมต้องยอมรับว่าผมชอบอนิเมะเรื่องนี้ การยอมรับว่าตัวเองชอบอนิเมะสักเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจนมันเกิดการตัดสินขึ้น ตอนนี้ถ้าเกิดมึงบอกว่ามึงชอบ Kimetsu No Yaiba หรือมึงชอบดาบพิฆาตอสูรคนที่ได้ยินมึงพูดคิดว่ามึงใส่เสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรไปเดินตลาดนัดแหละ นั่นแหละที่กูไม่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ดี ฐานแฟนคลับเหล่านั้นก็ไม่ได้ไม่ดีใช่ไม่ได้ไม่ดีแต่แค่กูไม่อยากโดนเหมารวมว่ากูเป็นฐานแฟนคลับแบบนั้น กูไม่อยากโดนมองว่ากูใส่เสื้อดาบพิฆาตอสูรไปเดินตลาดนัดหรือตอนอนิเมะออกใหม่มึงกระโดดเข้าอนิเมะคิมิเป็นอย่างแรกอะ ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเชื่อมึงอยู่ในยุคที่อนิเมะสามารถหาดูได้ฟรีแบบไม่เสียเงินและสิ่งที่มึงทำคือกระโดดเข้าเว็บอนิเมะเถื่อนเนี่ยนะกูอยากจะเอา box set K-On ฟาดหน้ามึงจริงๆเลยไอ้เหี้ยแต่ก่อนกว่ากูจะหาได้กูต้องไปหาซื้อตามบูมแมลงแม่งแพงชิบหาย กูจะสอนให้นะไอสัตว์วิธีขายอนิเมะถูกลิขสิทธิ์ดูเข้าไปที่ harashi.net แล้วมึงก็ search ชื่ออนิเมะที่มึงจะดูแล้วมึงก็จะมีเขียนบอกเองว่ามึงดูได้ทางไหนแบบถูกลิขสิทธิ์บ้างใช่การสนับสนุนอนิเมะถูกลิขสิทธิ์เป็นสิ่งที่ดี การที่อนิเมะเรื่องนี้ดังนั่นหมายความว่ามีกลุ่มคนหลากหลายแบบชื่นชอบมัน มีตั้งแต่คนที่ทำดีดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็ติดตามผลงานหาซื้อผลงานอย่างถูกลิขสิทธิ์ยันไปจนถึงคนที่ดูแล้วก็ซื้อของเถื่อน คนที่ทำดีก็ดีอยู่แล้วแต่คนที่ทำเหี้ยมึงก็ไปตายซะ ของฟรีไม่มีให้เยอะแยะมึงก็ยังจะไปดูของเถื่อน โอเคบ่นกันมามากพอแล้วมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ดาบพิฆาตอสูรย่านเริงรมย์ อย่างแรกผมต้องขอพูดถึงชื่อมันก่อนเลยย่านเริงรมย์ คนเลือกชื่อภาษาไทยเลือกได้ดีมาก เพราะว่าการเที่ยวกลางคืนในประเทศญี่ปุ่นกับการเที่ยวกลางคืนในประเทศไทยแล้วก็ยุคสมัยมันต่างกัน การเลือกใช้คำว่าย่านเริงรมย์สามารถแยกกะหรี่พัทยากับซ่องที่ธนิยะออกจากความเป็นญี่ปุ่นได้ ให้ความรู้สึกถึงวัฒนธรรมเหมือนกับว่าสถานที่ที่คุณกำลังจะเข้าไปคุณจะได้พบเจอกับไมโกะและเกอิชาไม่ใช่กะหรี่พัทยา ย่านเริงรมย์ โอเคมาดูกันที่ส่วนแรกดีกว่าเนื้อเรื่องของภาคนี้เป็นอะไรที่กระชับมากๆกระชับแบบกระชับชิบหาย แล้วก็สั้นมากๆด้วย ผมยังค่อนข้างแปลกใจเลยว่าเนื้อเรื่องแค่นี้สามารถสร้างออกมาเป็นอนิเมะได้11ตอนที่ตอนแรกยาว40นาทีกับตอนสุดท้ายยาว40นาทีได้จริงๆเหรอ มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆด้วย ก็ยังคงมาตรฐานเอาไว้เหมือนกับภาคแรกและภาครถไฟหาอะไรสักอย่าง เนื้อเรื่องเดินเรื่องเป็นเส้นตรง ไม่มีหักมุมอะไรทั้งนั้นเป็นเส้นตรงตั้งแต่เริ่มจนถึงจบ การออกแบบตัวละครและวางตำแหน่งของตัวละครภายในเรื่องให้เหมาะสมเป็นอะไรที่ดีมากๆตัวละครแต่ละตัวมีหน้าที่ของตัวเอง timing ในการเข้าและออกจังหวะของตัวละครนั้น perfect สามารถจัดสรรปันส่วนระหว่างส่วนที่ให้ผู้ชมพักกับส่วนที่ให้ผู้ชมมันไปกับฉากแอคชั่นได้ ด้วยความที่เนื้อเรื่องพยายามใส่แทรกมุกตลกมาด้วยทำให้เนื้อเรื่องไม่ได้มีความเครียดเกินไป แต่ปัญหาของเนื้อเรื่องในอนิเมะภาคนี้ก็คือ backstory ของตัวละคร backstory ของตัวละครปีศาจดีมาก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของพี่น้องแล้วก็เหตุผลที่ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นปีศาจทั้งหมดดี ดีขนาดที่ว่าระหว่างดูผมรู้สึกว่าน้ำตาคลอเลยก็ว่าได้ แต่หนึ่งตัวละครที่ผมค่อนข้างผิดหวังก็คือ ไอเฮียนี่ อุซุยเทนเกน กับเมียทั้ง3คนของเขา คือความสัมพันธ์ระหว่างมันกับเมียมันก็โอเคแหละ แต่ backstory ของตัวละครค่อนข้างจืดจางไปหน่อย จืดจางที่ผมหมายถึงไม่ใช่เนื้อเรื่องไม่ได้สร้างออกมาอย่างดีนะ แต่การบอกเล่าผ่านอนิเมะมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ airtime หรืออะไรก็ตาม เวลาในการย้อน backstory ของตัวนี้ค่อนข้างน้อยทำให้ผมรู้สึกว่าความผูกพันที่ผู้ชมจะมีต่อตัวละครนี้มีน้อย คือมันก็เท่แหละ แต่พอมันตายไปหรือถ้าเกิดมันตายจริงๆ มันก็ yeah cool โอเคมึงตายแล้ว มันก็แค่นั้นแหละ มันไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ทั้งนั้นที่เป็นระดับเสาหลักแล้วก็เป็นตัวละครหลักในภาคนี้ แต่กลับให้ airtime กับ backstory ของมันน้อย แบบความผูกพันที่กูมีกับเรนโงคุใช่ป่ะมันชื่ออะไรสักอย่างอะกับตัวนี้แม่งแบบพอๆกัน ทั้งที่ไอ้นี่เป็นอนิเมะ11 ตอน แล้วตอนนั้นแม่งเป็นแค่ The Movie ก็มีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ก็คือ มึงจะตรงไปไหนวะ แบบเนื้อเรื่องมันตรงมากๆอะแล้วเนื้อเรื่องตรงอย่างเดียวไม่พอมันน้อยด้วยอะ แบบจากเนื้อเรื่องทั้งหมด 11 ตอน ตอนแรก 50 นาที ตอนจบ 50 นาที กูสามารถเล่าเนื้อเรื่องทั้งหมดของมันได้ภายใน 5 นาทีอะ เนื้อเรื่องมันน้อยแล้วก็หักมุมไม่นับเป็นหักมุมเท่าไหร่หักมุมเป็นอะไรที่มึงเดาได้อะ การที่มันพยายามจะทำให้เนื้อเรื่องดูหักมุมหรืออะไรก็ตาม แต่มึงสามารถเดาได้นั่นหมายความว่าเรื่องเป็นเส้นตรง หักมุมเหล่านั้นที่คนเขียนพยายามจะสร้างขึ้นมามันไม่เคยเกิดขึ้นจริง โอเคอาจจะมีนิดหน่อยตอนจบ กูคิดว่าไอ้เฮียนี่จะ แต่แม่งก็ แล้วแม่งก็ แล้วก็จบ ไอ้ควายก็ไม่ใช่ช่อง spoil แม่ไอ้สัตว์อย่าหวังว่ากูจะ spoil แต่บางทีก็เผลอหลุดไปบ้างขออภัยด้วยนะครับ โอเคมาดูที่ส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า งานภาพต้องบอกเลยว่าใน trailer เป็นยังไงในอนิเมะเป็นอย่างนั้น แสง สี ลายเส้น ความละเอียด ทุกอย่างถูกใส่เต็มทุกๆซีน ไม่ว่าฉากแอคชั่นนั้นจะรวดเร็วแค่ไหน ก็ยังสามารถใส่รายละเอียดลงไปได้ สมแล้วที่เป็นเจ้าของซีรีส์ Fate ฉากแอคชั่นเขาไม่เคยแพ้ใครจริงๆ ไม่กี่เดือนก่อนได้มีข่าวเรื่องงบประมาณในการสร้าง The Movie ภาครถไฟสู่นั่นแหละ ตีค่าแล้วราวๆ500 ล้านบาท หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก The Movie ที่มีความยาว 1 ชั่วโมง 57 นาทีได้ใช้งบประมาณไปถึง 500 ล้านบาท และในภาคนี้ที่มีรวมทั้งหมด 11 ตอนราวๆ 5 ชั่วโมงกว่าๆบวกกับฉากแอคชั่นที่มากกว่าภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์อีก ไม่ต้องพูดถึงว่างบประมาณจะบานปลายขนาดไหน แต่ไม่ว่าต้องจ่ายหนักขนาดไหน ทางผู้ถือลิขสิทธิ์ก็จ่ายให้อย่างไม่อั้น เกิดเป็นสุดยอดอนิเมะระดับตำนานขึ้นมา ลายเส้นที่คมชัด แสงสีที่ถูกลงมาอย่างปราณีต ประกอบกับไม่มีงานเผา รวมถึงการจัดสรรภาพอย่างดีที่เลือกใช้ภาพได้ถูกจังหวะ เมื่อจำเป็นต้อง comedy ก็ comedy แต่งานภาพแบบ comedy ไม่ใช่งานเผา โดยทั่วไปแล้วอนิเมะเมื่อต้องการสร้างฉาก comedy ก็ใช้งานเผาเป็นหลัก แต่ในอนิเมะเรื่องนี้จะมีงานเผาที่แตกต่างจากเรื่องอื่นอย่างเห็นได้ชัด นี่แหละที่เขาเรียกว่าเผาอย่างมีระดับ แต่เมื่อฉากแอคชั่นต้องมา ฉากสำคัญอย่างฉาก emotional ระหว่างตัวละครและ backstory ต่างๆ เรื่องนี้ก็ไม่กักเลยแม้แต่น้อย บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในอนิเมะที่งานภาพน่าประทับใจสุดๆ โอเคมาดูข้อเสียกันดีกว่า ส่วนตัวผมว่าสามมิติภายในเรื่องยังไม่ได้ดีขนาดนั้น สมัยนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วที่อนิเมะจะใช้สามมิติ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดต้นทุนหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าการเลือกใช้สามมิติของอนิเมะเรื่องนี้ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น คือมันก็ดีกว่ามาตรฐานทั่วไปแหละ แต่ถ้าเกิดถามว่าผมเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องอะไรก็
あと何千回だって。
นั่นแหละ เรื่องนี้ทำได้ดีแล้วดีกว่ามาตรฐาน แต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเหตุผลเรื่องระยะเวลาในการผลิต ที่จำเป็นต้องสร้างภาคต่อของอนิเมะออกมาให้เร็วที่สุด เพื่อคงกระแสเอาไว้ ถามว่ามันชัดเจนขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นถ้าคุณไม่สังเกต เพราะส่วนใหญ่สามมิติภายในเรื่องจะใช้ในการประกอบฉากเพียงเท่านั้น ไม่ใช่จุดที่ไว้ดึงสายตาเรา แต่ก็ทำออกมาได้ดีเลย ควรค่าแก่การเป็นตัวอย่างให้อนิเมะรุ่นต่อๆไปนำไปทำตาม เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นสาวกฉากแอคชั่นแล้วก็แค่มาดูเรื่องนี้มาดูงานภาพก็คุ้มแล้ว ขอให้จำไว้ขึ้นใจว่าแอคชั่นครึ่งเรื่องแบบต่อเนื่องไม่มีกัก นี่แหละงานภาพของยายบะซีซั่นนี้ โอเคส่วนสุดท้าย เสียง เพลง Sound Effect เพลงในภาคนี้บ่งบอกถึงวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี วัฒนธรรมโบราณของญี่ปุ่น เพลงที่ดีต้องเป็นยังไง เพลงที่ดีต้องหลับตาฟังแล้วคุณจะรู้ถึงบรรยากาศโดยรอบ ถามว่าซีซั่นนี้ทำได้ดีไหม ไม่ต้องพูดถึง เพลงของซีซั่นนี้ทำงานได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการไม่ปรากฏตัวภายในเรื่องให้คนเอะใจรู้สึกถึงเพลง แต่การมีอยู่ของมันทำให้ฉาก emotional และฉากแอคชั่นต่างๆ สนุกมากๆ ไม่ใช่แค่ฉากเหล่านั้นเพียงอย่างเดียว ฉากธรรมดาภายในเรื่องในการเดินเที่ยวย่านเริงรมย์ตอนกลางคืน เพลงเหล่านั้นถูกบรรเลงออกมาได้อย่างปราณีตและนิ่มนวล แต่มันก็ไม่ได้มีนิ่มนวลอย่างเดียวนะ เพลงโคตรพ่อโคตรแม่ร่วมสมัยก็มีให้ฟัง แต่ถ้าเกิดคุณดูอยู่ในเรื่องคุณไม่เอะใจเรื่องเพลงหรอก การที่ผมจะเอะใจเรื่องเพลงได้ผมต้องมาดูซ้ำประมาณ 2-3 รอบอะ ในส่วนของนักพากย์ก็ทำออกมาได้ไร้ที่ติไม่ต้องพูดถึง อีกส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจก็คือ Sound Effect ภายในเรื่อง ก็จะเป็นการทำเสียงต่างๆของตัวละครภายในเรื่อง เสียงชงชิงชงชิงประกอบฉากแอคชั่น ทุกอย่างทำมาได้สมบูรณ์แบบ ส่วนนี้ส่วนงานเสียงเป็นสิ่งที่คนสังเกตน้อยที่สุดระหว่างดูแอนิเมะ การที่คุณจะสังเกตงานเสียงภายในเรื่องได้นั่นหมายความว่าเสียงภายในเรื่องนั้นมีอะไรผิดปกติแน่นอน ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้สังเกตนะ ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ Opening หลังจากสร้างปรากฏการณ์ให้ยอดขายยาคูเพิ่มขึ้นมากกว่า 10 เท่า เพราะต่างคนต่างซื้อยาคูกันทั้งประเทศ มีสาวยาคูเสียชีวิตจากการทำงานหนักมากเกินไป1 ใน 5 จากทั้งหมด ผมต้องใช้เวลาอดทนหลายเดือนมากเพื่อให้เด็กในหมู่บ้านหยุดร้องเพลงนี้ ครั้นจะไปไล่ตบหัวก็ยังไงอยู่ การปรับเปลี่ยนแนวเพลงให้มีจังหวะเร็วขึ้นและทำนองเร็วขึ้น ทำให้เด็กเหล่านี้ไม่สามารถร้องเพลงพวกนี้ได้แล้ว yes โอเคงั้นมาสรุปกันดีกว่า ส่วนแรกเนื้อเรื่อง ผมให้คะแนนเนื้อเรื่องอยู่ที่8เต็ม10 ส่วน backstory ของตัวปีศาจนั้นถูกใจผมมากๆ backstory ของอุซุยเทนเงนแล้วก็เมียทั้ง3คนของเขาอาจจะดูน้อยไปหน่อย แต่ก็โอเค รู้สึกเหมือนข้อเสียอย่างเดียวจะมีแค่เนื้อเรื่องน้อยอนิเมะยาวขนาดนี้ผมคิดว่าอาจจะมีเนื้อเรื่องมากกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเนื้อเรื่องที่ถูกทำออกมานั้นกระชับมากๆ ถึงจะน้อยแต่ทุกส่วนก็ถูกกลั่นกรองออกมาได้อย่างลึกซึ้ง ต่อไปงานภาพ งานภาพผมให้คะแนนอยู่ที่9เต็ม10เลย ไม่ว่าจะแสง สี ความ smooth ในฉากแอคชั่นต่างๆ แล้วก็รายละเอียด นับเป็นหนึ่งในอนิเมะที่ผมคิดว่ามีงานภาพดีที่สุดในฤดูกาลนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือฉากแอคชั่น หากคุณเป็นสาวกฉากแอคชั่นแล้วล่ะก็เรื่องนี้ตอบโจทย์คุณเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดคุณเป็นสายนั่งดูอะไรสักอย่างทำงานไปด้วย แล้วก็นั่งดูเมะไปด้วย คุณอาจจะเฉยๆเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไร แต่นี่คือดาบพิฆาตอสูรเลยนะ มันคือหนึ่งในสิ่งที่วงการมังงะญี่ปุ่นต้องจารึกเอาไว้ว่าเคยล้มวันพีซได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะดูผมก็แนะนำให้คุณดู อย่าหาอะไรทำไปด้วยดูไปด้วย โอเค ส่วนของงานเพลง เพลงเสียง sound effect เรื่องนี้ทำมาได้ดี แต่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าจดจำขนาดนั้น ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าถ้าเกิดเปิดเพลงนี้ขึ้นมาแล้วคุณน้ำตาไหลหรืออะไรทำนองนั้น อาจจะมีแบบเปิดเพลงขึ้นมาแล้วขนลุกวืบขึ้นมานิดนึง หรือปวดขี้กูไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่ามันก็ดีแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เอาไป8เต็ม10คะแนนรวมของอนิเมะเรื่องนี้ผมให้อยู่ที่8เต็ม10จะอยู่ใน top tier อนิเมะประจำฤดูกาลนี้ หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณดูอนิเมะในฤดูกาลนี้ เรื่องนี้คุณต้องไม่พลาด เรื่องราวของพี่ใหญ่หัวขาวสุดหล่อพาน้องๆ3คนไปเปิดซิงพัทยาเที่ยวกลางคืนครั้งแรกจะเป็นยังไง ให้ไปติดตามชมได้ที่ Kimetsu No Yaiba Yuukaku Hen ย่านเริงรมย์ สำหรับผมวันนี้ไทยแลนด์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ